ขี่รถพ่อมาหา ลงรถแล้วไม่ใช่พ่อ จะเป็นยังไง มาดูกัน
สี่ศูนย์
เมเกตีเลขแล้ว
แม่เขาต้องให้เลขเลย
เออสี่ศูนย์หมดแม่ จัดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไว้เอาไว้นั่นแหละ
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางเราก็มีเสื้อมาจำหน่าย สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่เพจ พิมพ์ว่าบัวบาน เอฟ ซี ที่ Facebook บัวบาน เอฟ ซี มีสินค้าต่างๆให้เลือกมากมาย อย่าลืมไปอุดหนุนบัวบานด้วยนะครับ สวัสดีครับพวกเราช่อง แน่ สวัสดีกับพ่อด้วยนะจ๊ะ วันนี้น้องบัวบานจะมากินอ่ะกินเออกินอะไรกินเออกินหมีเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาหมีไปล้างก่อนนะอย่างเขาไม่ได้บอกเขาให้กินว่าให้กินเลย กินกระท้อนกินได้อยู่นุ่นๆไปขอกับแม่แล้วขี้ข้างน้ำลายไหลเต็มเลยบัวบานเป็นช้างเล็กนะครับ
ก็มีเลขสี่ใส่ว่าหวยจะออกด้วยนี่
ตาดอกตาดอกมันเป็นเมจิก
อะไร
บัวมันช้างเล็กนะครับ เราก็ต้องทำการผ่าออกเล็กๆนะครับ
เขาเขียนมา
เป็นชิ้นเล็กๆให้น้องบัวบานกินนะ
สี่ศูนย์แม่
แต่ว่าถ้าเป็นเจ๊
บอกมีด้วยตัวข้างใน
ไพบูลย์เนี่ย
เลขศูนย์
กินทั้งลูกเลยครับ กินได้ครับ เจ๊ผมเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว
ว่าเลขสี่
แต่ว่าน้องบัวบานเป็นช้างคุณหนูครับ
เขียนมา
เป็นช้างเอ่อมีคนเอาอกเอาใจเยอะ เออก็ต้องทำแบบเอ่อเป็นชิ้นเล็กๆให้เขากินง่ายครับ
นี่เลขสี่สี่ศูนย์
เอาตี เมเกตีเลขแล้ว
แม่เขาต้องให้เลขเลย
เออสี่ศูนย์หมดแม่ จัดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไว้เอาไว้นั่นแหละ
สี่เลขสี่คือปัญหาอันพามาห้องไอ้ดีมันสิเปลือนโตเลย
เอาบุญหลาย
บักหลายบักหลายมา
ใครก็ตามที่ขี่คันนี้ร้องหมดครับ
เออบักหลายมา
ไอ้รถครับเป็นบอก
เขาว่าจะพอเขาที่เนาะ
เออเสียงรถเด้
เออเขาว่าจะพอเขา
แต่เบิ่งแต่เบิ่งเสียปฏิกิริยาไงเด้อแต่เห็นบุญหลายเด้อแต่ว่าไปเบิ่งเบิ่ง
เออ ดูนะครับ เมื่อคนขี่รถพ่อมาหา ลงรถแล้วไม่ใช่พ่อ จะเป็นยังไง มาดูกัน เอาห้องบ่ไหลไหลไหลห้องบึ้งไหลห้องบึ้งโอกบึ้งโอกบึ้งห้องไหมห้องไหมโอ้มิดจัดโอ้ยางมาเสิร์ฟสางยุ่งมอนอืมอ้าวไม่ร้องครับไม่ร้องไม่ร้องเสยอยู่ อืม เอ๊บักเสือขาวเนี่ยพูดได้ว่า เออแทงกันสมือนี่ว่าตอนเสาร์นี่ว่า เออบักเสือขาวนั้นไปใส่นอ เออบักเสือเขียวนี่พูดได้ว่า เป็นอย่างนะไม่ใช่
ใส่
เห็นหมอมามี
ไรนะ เออ
แท้ โอเคอะ
ยานหมอดิ
เห็นหมอแม่หมอ
หมดเวลายาไปแม่
ฮะ
หมดเวลายายัง
ใช่ละยา
ยามา ยามา
เปเปอร์เชล เขาเอายัง
ดูนะฮะ
โอ้เยอะแยะเลย
คุณชาย
เอาบักบักอันนี้เอาไว้ถ้ากันกินเลยสิถ้ากันกินละเอาไว้
แบ่งไว้แล้วแบ่งไว้แล้ว
ยัง
ยา
ปักหลายเอาไว้แล้ว
สีลูก
บักมี่ไหมโอ้ ทุเรียนไหม
เอาไปแล้วลูก
เออเอาแบบหน่วยนึง
ของหวานยายนี่ของหวานยาย
ได้ของหวานใหญ่ ไหน
มาแห้งหนึ่งเลยดิ
นี่ของหวานของหวานยาย
อ๋อ
มีมีการบูนมาอยู่ในหันสีชมพู
มีมีมีสีชมพู
โอ้มาถึงแล้วเออ
การบูว่าทำอะไรครับ
เอามาทำให้สร้าง ถ้าโอ้นั่นเอาไม่พอมึงอันนี้
ทาอะไร
แม่ห่อสีชมพูไหม
ทาอะไร
อ่ะเขามีเนี่ยเอามาตำตำว่าอีขายไปบุญมันขั้นแบบนั้นแล้วว่า
อยู่ในร่างใดร่างหนึ่งเนี่ย
เออข้ามบังได
มันถูเสานั่น
มันถูเสา
เห็นพ่อสิงห์บอกว่ามันนี่นี่มันนี่ได้มันปะ
อย่างวิตามินซีแมนสิบห้าเม็ด
อ้าว
โอแมนถุงสีชมพูนั่นละนั่นละเออยังสั่นละ
เออ มาหอดเร็วกัน
อืม
เอาเอาบักมันกินได้บักบัวบานนี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สงกรานต์เด็ก สงกรานต์อยู่ใส่
เบื้องต้นบังหัดอยู่
ป้าดิโถ
ผมก็แกะ อันนี้ออกนะครับแล้วก็เอายา หยอดลงไปครับ
บ่เอาแตะเม็ดมันออก
นี่ดูครับ โอ้ช้างจะไปรู้อะไรนี่ดู เออ แล้วก็เอานี่โปะโปะ เต็มเต็มเข้าไป อืม แน่
เอาแต่เม็ดมันออกนะ
ทำทำทำ
แม่นแม่มันไม่ค่อยสุกไม่ค่อยหวาน
ทำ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  เรียบร้อยครับสิบห้าเม็ด ดูจะคายไหม นี่บักหมี่ชุดนี้คือสมสมว่าคือสมสมคือวิตามินซีว่า ไม่รู้ครับเพราะว่าของกินที่มาจากมือพ่อ อร่อยแน่นอน very good สุดยอด มือเริ่มเปื้อน ดำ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  แซ่บปะลูก เอาเงี้ยกับป่าแล้ว เอาน้ำมือเอามันน้ำมือเอาให้พ่อ โอ้ มีสัตว์เลี้ยงที่ตัวโตนี่ก็ ดูแปลกไปอย่างครับ ถามว่าเขารักเราไหมเขาก็รักนะครับ รักเราเห็นเราดีใจ เห็นเราก็ร้องก็เราก็เหมือนพ่อแม่เขานะ มักโลภแล้วบัวบาน แล้วก็ติดข้อตายเลยนะลูก กินนี่มาแบ่งมูแบ่งพวกเลย หนูถอยถอยครับเห็นเราบ่นนะฮะกลัวว่าเราจะมาแย่งมามาคืนนะ เดินไปสิเดินไปสิถอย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  เดินไปแล้วก็ถอย เออเออ มันต้องมาแย่งข่อยเลยจะเอามาให้ข่อยอีกเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าให้ ที่เล่น ยูทั้งกินทั้งถูเนาะ เออ หาได้ยุ่ใส่ล่ะ
เจ้าน้อยกับโอ้ยสบายสุดแล้ว
อืม ทั้งกินทั้งถูเด้เขานี่ ดูเสาบ้านนะครับดูพละพลังพละกำลังของช้าง เขาทำจนว่า กิ่วเลย ดูครับดูกิ่วมันเลยเห็นไหม อยู่นี่ โอ้ว่าสนใจเลยว่ะสนใจน้ำแม่แทนว่ะนาน พอแล้วบ่เสือ
มือคือสั่นแบบเป็นแบบเนี้ย เอ้าได้แล้ว
อย่ามักโลภลูกอย่ามักโลภ ค่อยๆกิน
หลาน หลานก็อยากเห็น
เออ สิอ้วนเป็นหมูเลย ไปดูแม่ไปดูแม่นะกลับไปดูแม่นะ แม่เรานี่ไม่ใช่ช้างแล้ว เจ๊ไพบูลย์นี่น้ำหนักขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่อ้วนอยู่แล้ว อืม งำ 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 แสบขนาดเอาน้ำพ่อเนี่ยเนาะพ่อซื้อไปด้วยเหรอ เอา เอาพวก ยางไปติดใส่งาก่อน ดูนะครับเนี่ยผมจับอย่างเงี้ยยางไม่ติดเลยนะ ยางเยิงเนี่ยไม่ติดเลยนะครับแต่ว่าติดมือผมแทน หรือว่าตัวเขามีดินเยอะมีฝุ่นเยอะ เขาก็เลย ป้องกันยางได้ โอ้ดีนะหล่นถูกหญ้าเนี่ย ฟันเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับสามารถเคี้ยวหินเคี้ยวอะไรได้ คุณก็ลองคิดดูอะแค่คุณเป็นมนุษย์อะโดนก้อนหินเม็ดเดียวดังโป๊ะ ก็จะไปแล้วนะครับอันนี้น้องบัวบาน โอ้โหวันหนึ่งวันหนึ่งต้องกินดินกินหินไม่รู้กี่ก้อน ตาเหลือกแล้วครับตาเหลือกครับเห็นคุณยายครับนะครับเห็นคุณยายเจ๊กย้ายของครับไม่ได้ครับบัวบานตาเหลือกครับพี่น้อง เมลอนเมื่อวานหมดหรือยัง
มันทีนี้ข้าง ถ้ากันก็คือหนาคุณหลัง
เออ
มัวเขาหายแค่ไป
เออ
ต้องให้มันกินแล้วมันมีอะไร
มีน้ำใส่ คุณยายบอกว่ามีคนฝากม่วงมาให้กิน ก็ต้องเอาให้บัวบานกิน เพราะว่าช้างไม่มีอะไรกินยาเป็นช้างที่แบบ เอาแต่ใจอ่ะ ดีถ้าบัวบานไม่มีแล้ว โตไปลูกบ่หรอลูกสาวเยอะ ลูกเยอะ
ซิมบ่มาก
เออสั่งกินหมากบ่วะ เออว่ะล่องล่องจักหน่วยหน่วยหนึ่งเบิ้ง สั่งกินหมากบ่เอามาหนึ่งลูก เอ้า โอ้โห เคี้ยวดังกรอบ อุ้ย ค่ายบ่ บ่ค่ายน่ะกินเสยอ่ะ โอ้ ย่างอะไรอร่อยอ่ะ เอ้ยของมันคือ ฮะบรรยากาศก็เริ่มจะค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับบัวบานเล็กก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องพลายบัวบานด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะฮะคือหนึ่งกำลังใจให้กับ พลายบัวบานครับผม บรรยากาศโอ้โหทุ่งนา มันจวดมาก ครับ สวยมากเลยครับ